สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกมณฑาอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆด้วยริบบิ้น4เส้นนี่นะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2กรรไกร เหรียญ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 45 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 13 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง4เส้น เส้นที่1ก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2ก็จะสวมด้วยเส้นที่3แบบนี้ เส้นที่4นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง4ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง4ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะนี่นะลีจะให้สังเกตง่ายๆนะคะตัวนี้คือฐานของเส้นที่4นะนี่นะคะนับมาเลยค่ะ1 2 3นี่นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อนจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าแบบนี้ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานช่องที่3นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง นี่นะเราก็จะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่างสอดเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะคะนี่นะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะนี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับเอียงมาฝั่งด้านขวามือเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานหลังกลีบนี่เลยนะนี่นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงนะคะ ดูกลีบไหนยังไม่เข้าที่นะ จับให้เข้าที่เรียบร้อยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปหลังกลีบนี่เลยนะ ตรงฐานนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะคะ ในแบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีลีจะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะ แล้วแต่ชอบนะคะ ประมาณนี้ก็สวยแล้วนะ ไม่ต้องตัดแต่งก็ได้ แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะ เดี๋ยวลีจะตัดนิดนึง ดูความสวยงามแบบนี้นะคะ ทั้ง4ด้านเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกมณฑาอีกแบบหนึ่งนะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ